สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็เราพบกันเช่นเคยนะครับ เวลาสามทุ่มครึ่ง ก็จะมา วางแผนการเทรดนะครับ เช่นเคย เดี๋ยวขอทักทายเพื่อนๆสักครู่นะฮะ น้อง thank you สวัสดีครับ คุณสุชิพัฒน์สวัสดีครับ คุณจิรพัฒน์สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นช่วง ท้ายตลาดแล้วนะครับ ช่วงปลายปีแล้ว อาทิตย์หน้าไปก็น่าจะ วอลลุ่มพอดีพอดีแล้ว ไม่ได้เยอะแล้วนะครับ คุณ บี ที เอ็กซ์ เอ็น วัน สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับ กดหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้ด้วยนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเราไป ดูสินทรัพย์แรกกันเลยนะครับ อ่ะ เรามาดู จี เจ จี เจ นี้ก็ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็ คือเป็นช่วงพัก พักฐานยาวเลยนะครับ จี เจ เล่นอยู่ในกรอบเท่านี้เลยนะครับ มันเลยทำให้เราเห็นไหมครับว่ามันยังอยู่ในชุด Impulse อยู่ พอมาย่อดูดีๆนะ จุดนี้จะเป็น หนึ่ง สาม สี่ เห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลามันเบรกออกเนี่ยนะครับ มันจะเบรก มีแนวโน้มที่จะ ไปต่อ ด้านบน โอเคไหม นะครับ จี เจ นะ จี เจ เป็นเทรนออกขึ้นด้านบนนะครับ ด้วยโครงสร้าง Elliott Wave ต่อมา อี เจ เซมเซมเลยนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับว่า ขึ้นต่อ เผลอๆไอชุดปัจจุบันเนี่ยนะครับ อาจจะเป็น mini swing ด้วยนะครับ ของอาจจะเป็นหนึ่ง of ห้า ด้วยซ้ำ เห็นไหมชุดนี้อาจจะเป็นแค่ หนึ่ง of ห้า แล้วขึ้นต่อ เพราะฉะนั้น หาจังหวะวาง โครงสร้างในการเอาขึ้นดีๆนะครับ หาจังหวะย่อ สวยๆในการเข้าดีๆจะจะดีกว่า นะครับ คุณบีภัควันสวัสดีครับ ต่อมา Euro J Euro J เนี่ยสวยตามสูตรเลยนะครับ เบรกออกตั้งแต่นู้นนะครับ แล้วก็ ช่วงวันพุธ พฤหัส อ่านั้นสัปดาห์ก่อนนะครับ <coughs> ทีนี้วันศุกร์นะครับ เริ่มฟอร์มตัวขึ้น พฤหัสพฤหัสทำ ทำ low ที่ลงมา retest นะครับชุดนี้ สวยละ เพราะนั้นในสัปดาห์หน้านะครับ มัน retest และมีแรง ขึ้นไป ขึ้นต่อนะครับสำหรับ ยู เจ ชุดนี้ Continue นะครับ เบรกชุดนี้มาแล้วด้วยนะครับ ลงมา retest นะครับ ขึ้นต่อ ภาพ time frame สี่ชั่วโมงนะครับของ ยู เจ ต่อมา ออ เจ คล้ายๆกันเลยนะครับ นี่ตี mini trend trend line ไปอย่างนี้ยังได้เลยนะครับ แต่ให้ระมัดระวังว่าเนี่ย ตอนนี้เรากำลัง เป็น mini swing หนึ่ง of ห้าเนี่ย อาจจะหลุดถ้าหลุดปุ๊บให้เรารู้เลยว่าชุดเนี้ยเป็นการพัก เพื่อเอาขึ้นต่อ เพราะฉะนั้นตี speed line นี้ไว้เลยนะครับ ถ้าหลุดเนี่ยนะครับ คือโซนที่เราจะรอ จะเป็นโซนแถวๆประมาณหนึ่งศูนย์สองนะครับ หนึ่งศูนย์สองจุดหนึ่ง โซนโซนนี้ ทำไมถึงมองโซนนี้นะครับ เรามองว่าชุดนี้อาจจะเป็น เป็นหนึ่ง of ห้านะครับ อ่ะชุดนี้เป็นหนึ่ง of ห้า ชุดนี้ปรับสอง อ่าเห็นไหมแล้วก็ ยกยกขึ้นไปอีก อ่าขึ้นสามสี่ห้าประมาณนี้ อ่า ภาพนี้นะครับ ภาพนี้สำหรับ ออเจ ก็คือภาพรวมยังมองเอาขึ้นต่อนะครับสำหรับ ออเจ ต่อมา เอ ยู เอ ยู เนี่ยตอนเนี้ยมัน ภาพที่มันควรจะเป็นละมัน มันชัดค่อนข้างแบบจะชัดแล้วล่ะนะครับว่า เอ ยู ชุดเนี้ยไม่ใช่ขึ้นปรับละนะครับเป็น Impulse เพราะฉะนั้นภาพที่เกิด มันมีโอกาสที่จะเป็นภาพนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ย เป็นการ จะขึ้นไป test high นะครับ จะพยายามเป็นการพยายามขึ้นไป test high นี่ชุดนี้ โอ้ เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าเนี่ยนะครับจะขึ้นไป test high เพื่อ break break ออกมัน เอ ยู มองขึ้นต่อนะครับ ต่อมา อี ยู อ่าชุดนี้ปรับ mini swing แล้วนะครับหนึ่งปรับสองเบรกเป็นคลื่น impulse นะครับ แรงดีมาก เพราะนั้นเรา let's say ว่าชุดนี้นะครับ จะเป็น mini swing ของคลื่นสามแสดงว่าตอนนี้เรามองว่าชุดนี้เรากำลังอยู่บนคลื่นสาม อี ยู เราต้องมองขึ้นต่อนะครับ ไม่สวนเลย โอเคไหม ไม่สวนเทรนเลย ต่อมา จี ยู อ่าเบรกชุดนี้ออกมาสวยละนะครับ ก็มองขึ้นต่อนะครับ มองขึ้นต่อหาจังหวะย่อเพื่อเอาขึ้นต่อสำหรับ จี ยู จุดที่น่ารับนะครับ ก็จะดูโซนๆสักประมาณ หนึ่งจุดสามสอง โซนๆนี้นะครับ อาจจะลงมาโซนนี้ได้ก็น่าสนใจที่จะรับนะครับ ก็จะดู price action ประกอบอาจจะรอ อี เอ็ม เอ ยืนอ่าค่อยเข้าก็ได้ เพราะว่าเรากำลังจะขึ้น Impulse ละ โอเคไหม ต่อมา ยู แคด ยู แคด นี้เทคมาตลอดทางก็ยังมองลงต่อนะครับ ยังมองลงต่อ ผ่านมาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิละนะครับ เรามองจนจะหมดเดือนธันวายังมองลงต่อเหมือนเดิมนะครับตราบใดที่ยังไม่เบรกแนวข้างบนออกมองลงต่อตลอด แล้วแนวลงก็ยังแข็งแรงดีอยู่นะครับ ยังแข็งแรงดี ไฮโลทำต่ำลงเรื่อยๆ ยู แคด มองลงต่อยังไม่รับนะ ต่อมา อี จี เนี่ยนะครับ ปรับสี่จบ ทะลุออกเรียบร้อยนะครับ ทะลุออกเรียบร้อย เรามองแล้วนะครับว่าชุดเนี้ยคือ หนึ่ง of ห้า ชุดนี้นะครับ หนึ่ง of ห้า เพราะนั้นเรา มันไม่รีบขึ้นอยู่แล้วนะครับ พอเจอ หนึ่ง of ห้า เนี่ย เราจะเจอขึ้นสะสมเป็น มันกว่ามันจะไปนะครับ มันจะอยู่ในเฟสสะสมก่อน เพราะฉะนั้นมันอาจจะสะสมตื้นหรือลึก เราไม่รู้เรารอกราฟเฉลยนะครับ เราเจอเฟสสะบัดละนะครับ corrective ก่อนที่จะไปจริงนะ เพราะฉะนั้นก่อนไปนี้ยังไม่ต้องรีบ แต่ให้เรารู้ว่าเตรียมตัวจะไปละ โอเคไหม คุณคลัสวัฒน์สวัสดีครับอ่าช่วงก่อนจะไปทองคำนะครับ เดี๋ยวเรามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีก่อน อ่า <coughs> รายชื่อผู้โชคดีนะครับ ใครเข้ามาอยู่ในไลฟ์รายงานตัวหน่อย สำหรับผู้โชคดีใน Friday Lucky นะครับ ใน Friday Lucky มีใครมาบ้างคุณ คุณ ทิลา วุฒิ คุณบีภัควัน ซูเปอร์ปีเตอร์ คุณมะเดี่ยว อ่า เป็นผู้โชคดีนะครับ ของสัปดาห์นี้ นะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ พี่สวิตสวัสดีครับ นะครับก็เดี๋ยวแอดมินจะติดต่อกลับไปนะครับ คุณบีสวัสดีครับผม ก็ แสดงความยินดีอีกรอบหนึ่งนะครับเอาละ เราไปกันที่ทองคำ ทองคำนะครับอ่า กราฟ เฉลยแล้วนะครับว่า ไปต่อเพราะฉะนั้น ผมต้องมองว่า ขึ้นสี่เนี่ยนะครับ จบตรงนี้เลย ผมให้จบตรงนี้เลยนะครับขึ้นสี่ชุดนี้ และชุดนี้เป็น mini swing หนึ่ง สอง สาม สี่ เพื่อขึ้นต่อนะครับ อ่าเพราะฉะนั้น มีความพยายามจะ test test high โอเคไหม พอปรับ time frame มาหนึ่งชั่วโมงปุ๊บ อ่า จุดนี้จะเป็น อ่านะครับ ก็ยังมองว่าจะขึ้น นะครับต่อไป ให้ระมัดระวังนะครับ ทองคำเนี่ยนะครับก็ พยายามหาจังหวะรับเพื่อเอาขึ้นเนี่ยนะครับ จะดีที่สุดนะครับ ถ้าดักสวนนะครับ ก็อาจจะให้แนะนำ ดักสวนแบบสั้นๆนะครับ ในจังหวะที่ แบบว่า อ่า นานๆมาทีอย่างเช่นแบบโซนใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถดักสวนได้แต่ต้องมี stop loss นะครับ แต่ถ้าเป็นโซนที่แบบนานๆมาทีในฝั่งขาขึ้นแบบ พวกโซนอย่างเงี้ยนะครับ ถ้ามาปุ๊บเราก็ควรที่จะต้องมีไม้ทั้งหมด เนี่ยสมมติถ้ามันลงมาโซนเนี่ยนะครับ เราก็ควรที่ต้องมีไม้ขึ้นไป หลังขึ้นไป โอเคไหม เพราะฉะนั้นทองคำมองขึ้นต่อนะครับ เอาละนะครับ ก็ ประมาณนี้ ก็ สัป สัปดาห์หน้าก็ตลาดก็เป็นช่วงท้ายๆตลาดนะครับ ท้ายๆปีก็ อาจจะเป็นแนวไซด์เวย์ซะส่วนใหญ่นะครับ ตลาดอาจจะไม่ได้วอลลุ่มเยอะหวือหวาอะไรมากนะครับ ยิ่งสัปดาห์ต่อไปอีก ก็จะแห้งละ เจออีกทีหลังปีใหม่เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ กลยุทธ์นะครับ ในสัปดาห์หน้าอาจจะเล่นในเลนนะครับ เป็นหลักในกรอบเป็นหลัก อาจจะไม่ได้หวังในการที่มันวิ่งเป็นเทรนด์นะ โอเค ก็ขอให้ทุกคนเทรดมีกำไรนะครับ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดก็ ควบคุมความเสี่ยงให้ดีนะครับ จุดจุดนี้นะครับ จะเป็นจุดชี้วัดที่ว่า เราจะรอดหรือไม่รอดอยู่ที่การ manage risk นะครับ ต่อให้เทรดแม่นแค่ไหน risk ไม่ดีก็ไม่รอดนะครับ เพราะฉะนั้นเอาเรื่องนี้เป็นหลัก แล้วก็แผนเราทำเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ นะ โอเคนะครับงั้นก็ ไว้เจอกันอีกทีนะครับ สัปดาห์ถัดไปอาจจะไม่ได้วางแผนอาจจะเป็นการพูดคุยทั่วไปนะครับ ขอให้ทุกคนมีกำไร ทุกท่านครับ สวัสดีครับ